ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ วันนี้ผมขึ้นมาตีวัดห้วยปากกั้งนะครับบนเนินเขาลูกเล็กๆแห่งนี้นะครับซึ่ง background ที่ท่านเห็นด้านหลังก็เป็นการทำงานของ พี่น้องนะครับสมาชิกของ โครงการคืนคนดีสู่สังคมนะครับซึ่งแต่ก่อนเดิมนะครับเปิด ได้มีเปิด car care นะครับสาขาที่หนึ่งนะครับที่ บนถนนบายพาสนะครับทางชุมชนที่ชุมชนห้วยปลากั้งนะครับ ได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งปรากฏว่าได้ผลดีนะฮะได้รับ ความนิยมและก็ได้รับความสนใจนะครับจาก นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับได้นำรถเข้ามาล่างที่ศูนย์บริการล้างรถนะครับของโครงการกิจกรรมคืนคนดีสู่สังคมนะครับก็ ทำให้นะครับกลุ่มเป้าหมาย <coughs> ที่ขาดโอกาสทางด้านการมีงานทำบอกว่าจะเป็นผู้ที่พ้นโทษจากเรือนจำบอกว่าเป็นเยาวชนหรือว่ากลุ่มสตรีที่มีความเปราะบางนะครับที่มีขาดโอกาส ทางด้านอาชีพด้านมีการมีงานทำได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตามโครงการนี้นะครับโดยจัดตั้งเป็นศูนย์บริการล้างรถนะครับ ราคา 20 บาทนะครับบริการที่ถูกที่สุดในโลกนะฮะล้างรถที่ถูกที่สุดคือที่นี่แหละครับที่ ห้วยปลากั้งที่นี่นะครับและขณะนี้นะฮะ background ที่ท่านเห็นด้านหลังก็ทางโครงการนี้ก็ได้ขยับขยายเป็น car care สาขา 2นะครับ ได้เปิดดำเนินการ ที่บริเวณลานจอดรถของวัดห้วยปลากั้งที่นี่นะครับ background ที่ท่านเห็นด้านหลังนะครับก็เป็นการแบ่งการทำงานออกไปนะฮะซึ่งกลุ่มเป้าหมายนี่ก็ ที่เข้ามาได้รับความช่วยเหลือนี่ก็ประมาณ 50-60 คนนะฮะก็ได้ขยับขยายแบ่งหน้าที่กันขึ้นมาตรงนี้ประมาณ10 กว่าคนนะฮะทำหน้าที่ รับบริการล้างรถนะครับบนลานจอดรถของวัดห้วยปลากั้งนี่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สร้างงานสร้างอาชีพช่วยเหลือสังคมนะครับให้ ผู้คนที่ขาดโอกาสทางด้านการ มีงานทำเนี่ยได้เข้ามาตรงนี้แล้วสามารถมีรายได้มีอาชีพนำไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตนเองได้นะครับเราลองไปดูกิจกรรมนี้ที่นี่ที่วัดห้วยปลากั้งกันดีกว่าครับเชิญเลยครับ โครงการครับ
คาแคล้างรถครับ
ตามโครงการนั้นคืนคนดีสู่สังคมนั่นก็
แม่นครับ
อ๋อแต่เดิมนี่แยกกันอยู่ที่ลุ่มมันก็ฮะ
ครับผม
ที่ทางเข้าปากทางเข้า
นั่นคาแคหนึ่งครับนี่คาแคคาแคครับ
ปากแค่หนึ่งละแต่ตอนนี้เปิดตรงนี้ตัว
ครับผม
คือมายะบนวัดเลยมันก็ฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มมาเมื่อใดแล้วฮะ
วันที่1ครับที่1
วันที่1 มีนานะ
ครับผมเดี๋ยวครับ
1 มีนาที่ผ่านมา ครับ แล้วก็ตรงนี้เริ่มทำงานกันกี่โมง
7 โมงกลับมากันแล้วครับ
7 โมงก็มาแล้ว แบ่งมายาแพ้กันกี่คนครับมายากันกี่คน
มันมีอยู่10 กว่าคนนี่ก็เนาะ10 คนครับ 10 คนครับ
10 คน เริ่มตั้งแต่7 โมงไปแล้วเยอะเลิกกี่โมง
6 โมงเย็นครับ
ครับเจ้าของรถ
เป็นไงให้มาเที่ยวแล้วตอนนี้
มาเที่ยวมาตั้งแต่วันที่ 13 มาชัยนาทวัดส้มฉุนแล้วก็มา
อ๋อ ครับ
พระธาตุผาเงาวันที่ 17 มีพระ500 รูป เราก็เลยมาพักอีก2
อ๋อครับ
คืนก็เลยมาวัดห้วยปลากั้ง
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับของวัดห้วยปลากั้งหลวงพ่อเพิ่นช่วยเหลือสังคม
ดีครับ มารอบ 2แล้วครับเหมือนที่คอเลยกวนอิมพันมือครับ
ครับ ก็ได้พันมือนะฮะ โครงการนี้ของหลวงพ่อเป็นไงบ้างครับท่านมีความคิดเห็นยังไงฮะ
ก็น่าจะดีอยู่นะครับ
ดีนะได้ช่วยเหลือ
ครับทำบุญด้วยสบายใจด้วย
ทำบุญ นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับก็ที่นี่นะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะฮะหลายท่านที่ขึ้นมาจอดรถตรงบริเวณลานจอดรถอาจจะงงว่าเอ๊ะไผมาล่างรถเฮ้ยนะครับโปรดเข้าใจด้วยว่ามีทีมงานของน้องๆนะครับทางผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการคืนคนดีสู่สังคมนะครับได้บริการท่านนะครับโปรด บริจาคตามอัธยาศัยนะนี่ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็น20 บาท30 บาท50 บาท100 บาทก็แล้วแต่ตามศรัทธาตาม อัธยาศัยของท่านนะครับถือว่าเป็นบริการนั่งรถติดถูกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับและก็ด้านหลังที่ท่านเห็นตรงนี้นะฮะก็เป็น ผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของ โรงพยาบาลนะครับพบโชคนะฮะโรงพยาบาลเพื่อสังคมนะฮะคำว่าเพื่อสังคมก็คือโรงพยาบาลนี่มีนโยบายของวัดห้วยปลากั้งนี่ครับสร้างขึ้นมาเพื่อบริการ ด้านการ รักษาพยาบาล ฟรีนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แห่งประเมินทางหน้านี่นะครับประมาณเดือนเมษายน โรงพยาบาล ของพบโชคคืนคนดีสู่สังคมเพื่อสังคมนี่นะครับก็จะเปิดเพื่อบริการกับผู้คนที่เดินเข้ามาที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของวัดนี้ครับ ครับแต่อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะของวัดห้วยปลากั้งนะครับที่จะทำเพื่อสังคมนะฮะช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะโครงการใหญ่นะฮะเพราะว่าใช้งบประมาณเยอะเลยนะก็คือการสร้างโรงพยาบาล วัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมนะครับซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะ ก็วัดห้วยปลากั้งก็อยู่ที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายนี่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับใกล้โรงพยาบาลก็ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะฮะจึงมีการเชิญชวนร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมนะครับ ก็ทีนี้ก็จะเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพพบโชคนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมพบโชคโพลิคลินิกนะฮะ ศูนย์ทันตกรรมวัดห้วยปลากั้งแล้วก็ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะฮะสร้างเสร็จแล้วก็จะเปิดให้บริการแบบ บริการฟรีนะฮะบ่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับกิจกรรมของวัดห้วยปลากั้งนี่นะฮะ ถือว่าเป็นวัดที่เป็นต้นแบบนะครับในการออกมาสู่ สังคมนะครับ คือทั้งปฏิบัติกิจทางศาสนาแล้วนะครับก็ยังออกมาพระสงฆ์แล้วก็ทางวัดก็ยังออกมาช่วยเหลือสังคมนะครับสนับสนุน คนที่ด้อยโอกาสคนพิการ เด็กกำพร้านะครับแล้วก็คนชราที่ขาดที่พึ่งพิงนะฮะได้เดินเข้ามาที่นี่นะครับทางวัดก็ได้ โอบ อุ้มเพื่อช่วยเหลือเทคแคร์ให้ ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับเหมือนคนทั่วไปนะครับก็มีหลากหลายกิจกรรมนะครับผมได้มีโอกาสนะครับพบกับคุณกรณ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับได้พูดถึงกิจกรรมสังคมทางด้านสังคมของวัดห้วยปลากั้งที่นี่ครับผม
สำหรับกิจกรรมของวัดนะครับยัง หลวงพ่อเนี่ยก็ได้เมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่ เกษตรกรที่มีผลผลิตตกต่ำอย่างเช่นสับปะรดนะครับผู้ที่ปลูก กะหล่ำปีนะครับผมเป็นประจำปีก็จะมีทุกปีครับก็จะไปช่วยเกษตรกรนะครับที่ว่าราคาตกต่ำจนถึงราคากิโลละบาท2 บาทเลยนะครับแล้วก็ภายในวัดก็ยังมี ที่หลวงพ่อได้เมตตาเลี้ยงดูเด็กกำพร้าและคนชราครับภายในวัดเนี่ยครับ
มีเด็กกำพร้ามีเราอันที่เป็นช่วยเยอะอยู่กี่คนนะ
ตอนนี้เด็กกำพร้านะครับก็จะมีอยู่543คนครับผม
ช่วยทางด้านการศึกษาแหละ
ของเด็กกำพร้านี่ครับจะดูแลทุกอย่างครับตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวตลอดจนส่งไปเฮียนนะครับรถเลิศนี่ส่งให้หมดเลยครับมีรถ
จบถึงระดับไหน
สำหรับการเรียนนะครับก็จะส่งตั้งแต่อนุบาลจนถึง ละออนสามารถที่จะเรียนได้ถึงปริญญาถ้าใครจะเรียนต่อโทก็ได้ใครจะเรียนต่อเอกเขาก็จะส่งให้นะครับ
ที่ตกงานอย่างนี้ค่ะแล้วก็คนที่ยังไม่มีงานทำเขาก็มาทำค่ะแต่ว่าส่วนหนูนี่ก็คือหนูเป็นเด็กที่เรียนอยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็แบบช่วงกลับบ้านก็ไม่อยากกลับก็มาช่วยงานที่นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็มีรายได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะก็เลยไม่กลับบ้าน
นะฮะ มี น้องๆที่เป็นเยาวชนที่ได้รับการดูแลจากหลวงพ่อมีกี่คนทั้งหมด
โอ้โหมี400กว่าคนมีเยอะมากค่ะ
400 กว่าคนเหรอ
ค่ะเยอะมาก
อย่างน้องๆอย่างหนูนี่มาจากไหน
หนูนี่มาจากดอยช้างค่ะ
จากดอยช้างใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับเป็นชาติพันธุ์อะไรหรือเปล่าครับ
เป็นค่ะเป็นอาขาค่ะ
เป็นอาขาเป็นพี่น้องอาขามาอยู่นี่นานกี่ปีละ
มาอยู่ที่นี่ได้จะ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีละตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ค่ะ ตอนนี้จบม.5 แล้วค่ะกำลังจะขึ้นม.6 ค่ะ
ม.6ที่โรงเรียนอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
โรงเรียนอยู่ที่นี่เลยค่ะอยู่ที่สหศาสตร์ค่ะ
เหรอ ทีนี้เขาสอนฟรี ไม่ต้องเสียอะไรบ้าง
ค่ะ
เสียค่าใช้จ่าย
ก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เสียอะไรเลยค่ะหลวงพ่อเป็นคนจ่ายหมดเลยค่ะ
นะ ไม่ได้เสียอะไรเลยเหรอ หลวงพ่อทั้งที่พักทั้งอาหารการกินทั้ง
ใช่แล้วค่ะ
อุปกรณ์การเรียน
ใช่แล้ว
ฟรีหมดเลยเหรอ
ฟรีหมดเลยค่ะ
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่นะ400 กว่าคนเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ส่วนใหญ่ก็มาจากทั้งทุกจังหวัด ภาคเหนือหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะเป็นคนภาคเหนือนั่นแหละค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นชนเผ่าค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุครับก็จะมี ทั้ง คนชรา ผู้สติประสบประกอบนะครับเกินห้องล่ำห้องประเต็มห้องก็อยู่ในนี้ด้วยกันเนี่ยหมดครับก็หลวงพ่อก็ดูแลทั้งหมดแต่ที่หลวงพ่อดูแลนี่คือแหมยานที่พิเศษคือผู้ป่วยติดเตียงครับ
ดูแลจะเลย
ค่ะดูแลจนจะมีเจ้าหน้าที่ครับ
มันอยู่ มีหอพักมีอย่าง
มีห้องพักให้อยู่ครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอาหารส่งอาหารมีคนป้อนมีอย่างครับ
มีอาหารการกิน มีพยาบาลมีอย่างตัวดูแลหมดเลยทุกอย่างตอนนี้มี
ใช่ครับผม ครับ
กลุ่มเป้าหมายนี้กี่คนครับอยู่นี่
นะฮะ
ที่อยู่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยมีกี่คน
เกือบ100 คนครับคนชรานะครับ
ไม่ใช่นะ
ครับแต่ก็เขาก็แยกกันไปว่าเป็น คนสติผสมประกอบของคน ชราอันที่เท่าเท่าเปิดก็มีกับไม่เต้าตัวเนี่ยครับ
โอเคแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเนี่ย
ค่าใช้จ่ายแบบนี้นะครับอยู่ที่วัดนี่อยู่ฟรีกินฟรีนะครับจะช่วยอาจจะช่วยเล็กๆน้อยๆช่วยกวาดขี้ยาเก็บขี้ยาอย่างห้องนี่ครับก็ยังมี ช่วยเหลือ ยังตอนนี้นะครับโรคโควิดระบาดเนาะโควิด-19 นะหลวงพ่อก็มีถุงยังชีพไปช่วยเหลือยังต่างๆทางอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอที่ไหนนะเพิ่นมาขอหลวงพ่อก็จะเมตตา จัดให้ไปเลยเปิดขอมากี่ชุด100 ชุดก็จัดให้เปิดมารับได้เลยนะครับว่าอันนี้ก็ขอถุงยังชีพอันนี้ขอ ความช่วยเหลือบ้านไฟไหม้ โรงเรียนขาดนั่นขาดข้าวสารก็มีหมดนะครับตอนนี้หลวงพ่อเป็นช่วยหลายที่
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไอ้งบประมาณต่างๆทุนต่างๆนี่เป็นได้มาจากไหนครับ
สำหรับงบประมาณต่างๆที่ทางวัดได้มานะครับก็จะมาจากผู้มีจิตศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาคนอยู่ในอาสถานีตัวเปิ่นนะครับว่าจะมาจากบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าต่างจังหวัดต่างๆก็มานี่หมดนะครับ
อ๋อถึงโรงพยาบาลแล้ว
และอย่างโรงพยาบาลนี่ครับกำลังสร้างก็ใกล้จะเสร็จเนี่ยอาจจะรอว่าจะเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้นะครับผม ถ้าใครที่อยากจะมีจิตศรัทธาใครที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลร่วม สร้างโรงพยาบาลด้วยกันก็ได้นะครับ ติดต่อเขาได้ติดต่อมาทาง inbox ได้ของเพจวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊กพระไพศาลประชาธรนะครับ หรือโทรเข้ามาที่ 0981416595 นะครับ 0981416595 ครับ
อะไรครับ
มีอย่างกินสร้างกิน
มี ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
น้ำจีนน้ำเงี้ยวเหรอ
ครับผม
อ๋อเป็นอาหาร
ครับเป็นอาหารช่วยชีวิตคนครับ
มังสวิรัติเหรอ อ๋อครับ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> อันนี้น้ำเงี้ยวเหรอครับ
ครับน้ำงิ้วครับ
อ๋อ วันหนึ่งเสี่ยงหลายกิโลกันเนี่ย บริการเปิ้นนี่
มันแบบมีคนมันก็เสี่ยงแค่20 โลเองถ้ามีคนมันก็50 กว่าครับ
50 กว่าโล
ครับ
อ๋อจะมีน้ำเงี้ยวแล้วมีอย่างไร
น้ำเงี้ยวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
เจ้า
อ๋อแล้วแต่จะเลือกกินนะครับเนาะ
เลือกกินอันนี้ก็เจนั่นก็เจครับ
อ๋อเจหมดเลยนะฮะ
ครับ
เห็นน้ำเงี้ยวเจนะครับ
เจ้าอันนี้ก็เจ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับ
เนี่ยหม้อ แล้วอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
แล้วก็วัตถุดิบเป็นผักเป็นนี่เอามาจากไหน
สั่งเอาในกาดมาครับ
ซื้อมาเลยมาก็
ครับ มีคนซื้อมาให้ครับ
อ๋อ มีคนซื้อมาเหรอ
ครับ
ครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับ
เตี๋ยวน้ำใส
อันนี้ก็เจครับ
เจหมดเลย
ครับเจหมดเลยกับข้าวข้างนอกก็เจครับ
เป็นกับข้าวเจหมดเลยนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะฮะปิดท้าย ผมจะพาท่านไปพบกับน้องๆเยาวชนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการช่วยเหลือจาก ท่านพระอาจารย์พบโชคนะครับติดสว่างโสทางด้าน การเรียนการศึกษาแล้วก็การมีงาน <coughs> ทำตัวนะครับและ ที่ปิดท้ายนี้ผมก็จะพาท่านไปพบกับการทำงานของน้องๆนะครับในการให้บริการในการต้อนรับนักท่องเที่ยวขึ้นชม ศิลปะนะครับแล้วก็วิวบน องค์พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับด้านบนนะครับชั้นที่25นะครับซึ่งท่านจะเห็นว่าการทำงานของน้องๆที่นี่ก็เป็นที่น่าสนใจทีเดียวครับ
บริการต้อนรับ พนักงานต้อนรับครับ ขึ้น
ต้อนรับ
ครับพนักงานต้อนรับที่เคยส่งขึ้นชั้น25 26ครับ คือไปชมประติมากรรมปลูกปั้นชีวประวัติเจ้าแม่กวนอิมครับ
อ๋อ ครับ
ชมวิวระยะไกล
ของเขานี่ทำงานตั้งแต่กี่โมงครับ
ทำงานตั้งแต่6 โมงครับมาทำความสะอาดบริเวณ รอบๆเนี่ยครับแล้วก็เปิดให้ขึ้นชมประมาณ7 โมงครึ่งนะครับ
ไปถึงเวลากี่โมง
จนถึง6 โมงเย็นครับ
ถึง6 โมงเย็นนะ
ครับ
ทั้งหมดที่ช่วยกันตรงนี้มีกี่คนครับ
ตรงแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ประมาณ10
ตรงนี้
กว่าคนครับ
10 กว่าคนใช่ไหม
ครับ
ครับแล้วขึ้นลิฟต์นี่มีบริการ ไหมฮะ มีค่าบริการไหม
ครับ เครื่องเล่นแล้วก็ให้พนักงานส่งขึ้นไปครับแล้วก็มีพนักงานด้านบนรองรับอยู่ครับ
ของเราอยู่ ครับครับ
ครับ
ในภาพผมขึ้นไปหน่อย
ครับ
ครับ น้องขึ้นไปด้วยได้ไหมจะถามต่อ
ขึ้นไปได้เลยครับ
ขึ้นไปครับ
แค่รองเท้าหรอเดี๋ยวท่านเราสักครู่นะครับ เชิญครับ
ฉันชอบบารมีเจ้าแม่กวนอิมตามทายาสายค่ะ
ผมวันนี้นะฮะผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเป็นคนเหนือครับได้ขึ้นมาที่นี่เพื่อเผยแพร่เรื่องราวดีๆนะครับในการช่วยเหลือสังคมนะครับนอกจากจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคราชการแล้วนะครับสถาบันพระพุทธศาสนาก็เป็นอีกสถาบันหนึ่งนะครับที่ออกมาก้าวออกมาเพื่อช่วยเหลือ คุ้มครองนะครับ ผู้ด้อยโอกาสบ่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเด็กยากจนนะครับเด็กของชาติพันธุ์ที่อยู่ห่างไกลที่มีความลั่นแกล้งแค้นทุรกันดารนะครับเรารวมทั้งช่วยเหลือเรื่องด้านอาชีพนะครับของ ผู้คนที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษา แล้วก็ผู้สูงอายุที่ขาดที่พึ่งพิงนะครับได้เข้ามาที่นี่โอบอุ้มเข้ามาที่นี่นับเป็น หลักพันคนทีเดียวนะครับที่ได้รับการดูแลนะครับและ ยังช่วยเหลือทางด้านการมีงานทำของผู้ที่ขาดโอกาสทางด้านการมีงานทำตัวอย่างเช่น ผู้ที่พ้นโทษจากเรือนจำแล้วนะครับไปทางใดเปิ้นกำลังเกียรตินะครับ สมัครงานที่ไหนก็บ่ได้เพราะประวัติบ่ค่อยดีนะครับแต่ทีนี้เดินเข้ามาที่นี่แล้วสามารถได้รับการ อบอุ้มจากวัดห้วยปลากั้งแล้วก็มีการมีงานทำมีรายได้ช่วยเหลือตนเองแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ตัวครับ